คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ภูมาขับมาดูแดง
ดูครับจะแพ้สีชมพูนะดีจีรอบนี้
ฮัลโหลครับพี่
สีเทาอะบานเลยนะซ้ายมึงอะ
ในสีเทาโอเราเล่นกับเทาก่อนดีกว่า
แทนน้องถ้าเกิดคนอื่นเราอะเป็นแก๊งอื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้อนุญาตอะ
เราเล่น
ได้ปะเอ้ยเราทำอะไรได้ปะ
ขโมยปะ
อุ้ยไม่ใช่แค่สีแดงนะสีดำด้วย
ห้าแก๊งแต่ว่าเราแสดงว่าเราได้รอทั้งนั้นนะ
มันปั๊มอ่ะ
ไปขโมยรถก็มา
เขียวไม่สีดำ
มันไม่ได้ขโมยมัน
มันห้าแก๊งมันต้องทำไง
บนหลังคาปั๊ม
เราก็ต้องรอ
แก๊งแล้วก็รอเฉยพี่
มันขึ้นรถกูใครไม่รู้
แก๊งสีอะไร
ขึ้นเป็นไหม
อยากดูวิชาไม้ล่องหนได้ครับเดี๋ยวพี่ลำให้
สอนไหม
น่าจะครอบครัวนะสีดำ
ไหนวะคนไหน
เดี๋ยวพี่ลำให้เดี๋ยวพี่ลำสุดเลยรอบเนี้ย
ร้านนี้เขาแบบ
ถ้าพี่ไม่โดนเปิดไม้แรกนะ
เออ
ชิบหาย
กลางสมองเหรอภูมิอะไรวะเนี่ย
มากินผักค่ะไม่กินผัก
เขาน่าจะหนีร้านอื่นมาวะ
มันมองโลโก้ไม่เห็น
มาละลงร้านเราไอ้นาย
แต่ร้านเราคือแน่นเลยนะ
โอเวอร์เป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยโอเวอร์
กูลำแบบเชิดเลยอะตกวัดเนี่ยเปิด
คนเขาเยอะอ่ะ
โอ้โหเต็มบบเลย เฮ้ยถ้าเราแพ้สี
ตลกอะไรวะ
ถ้าเราแพ้สีน้ำตาลนี่เราเหงาจัดเลยนะไอ้สีเทาเราเหงาเลย
ตลกอะไรหรือเปล่า
พี่เราในปั๊มไหมเราได้เล่นกับสีเทา
ขอโทษ
ยังไงเรามายืนแอบๆตรงนี้ก็ได้
กูไม่เราหมอก
ไม่ต้องครับเราต้องไป
ปกป้องจะปกป้องหนุนใช่ไหม
แก๊งไหนครบหกรอหน้าร้านคือรอหลัง
แชมป์รอคนท้า
ที่เหลือก็ตามนั้น
เอาเลยมองเอาเลยเพื่อนเอา
ภาวนามีแก๊งมาเถอะว่า
ไม่จริงเล่นก่อนได้เลยป่ะถ้ามันแก๊งถ้าอย่างงี้อ๋อหรือว่ารอเขามาเลย
รอดีกว่าพี่
เผื่อมีแก๊งอื่นมาได้ไม่ต้องนี่
จะไปอยู่
ต้องไปรอนะ
ไปจริงแบ็ค
เผื่อแม่งมา30 วิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ต้องมานั่งตีใหม่อีก โอ้เทาก็ครบว่ะเทาก็หกอ่ะเว้ย
เติมน้ำมันหน่อยได้ไหมครับเติมน้ำมันอ่ะ
เปิดเมนูแล้ว
แก๊งนู้นไม่กี่แก๊งวะฝั่งนู้นอ่ะ
6 3แก๊งดีจี
อะไรแวะตัววัน
แก๊งกู5แก๊ง
เลยมองอยากรู้อยากเห็นว่างั้นเถอะ
หม่องเล่นเปล่าเอ้ยหม่องไม่ได้เล่นใช่ไหมขอที่ชุบหน่อยดิขอที่ชุบเกาะหน่อยดิ
มองมันขับชนดิตุ้ม
เคสกี่คนครับเคสกี่คนครับ
หกครับ
คืออยากเล่น
หกครับ
มันหกหมดเลยครับพี่
เล่นแทน
อ๋อไม่ครับคนใครมาหกก่อนแล้วยืนหน้าร้านคือรอหลัง
ไอ้หม่องไม้สอง
นับคนที่มา
นับคนมาก่อนอย่างเดียวครับ
เลยเหรอ
ใช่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 ใครมาหกแล้วไปยืนหน้าร้านคือรอเล่นหลังสุดครับที่เหลือลุกนั่งครับ ครับผม
เขาเพิ่งมาเล่นจริงแหละ
เขาเพิ่งมาเขาเพิ่งมา
มา
พี่มอง
ไอ้เบนเน็ตกูมี7อันนะน่าจะไหว
พี่มองมานี่มานี่มาร้านบน
ผมก็เหลือ8อันไม่เป็นไรพี่จ๊อบทั้งหมดก็ใช้ไป
ปั๊มบน ไปเลยมองไปเลยมองไปเลย
เราต้องไปเรียกเขาไหมเนี่ย
ไปเรียกเขาดิ
ทำอะไรกันวะ
ไอ้หม่องจะเล่นหนนจะไป
ไปเรียกเขาหน่อยพี่
งานบ้านอยู่พวกเนี้ย
มัน
สวยพี่สวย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 กันเขาเข้ามาเลย
เขา เคยมาเล่นมั้งเนี่ย
พี่หม่องเล่นใช่ปะ
เล่นในปั๊มนะเฮ้ยดีเราเล่นในปั๊มนะเล่นในฟรี
มามามาอย่าแตกเลย
อยากขึ้นไปบนถนนนะกูไม่ขึ้นไปเอานะ
ลองมาลอง
ไม่ไปเอานะไม่เอาขึ้นไปเอาศพบนถนนนะ
ดูร้าน
ขึ้นไปเอาศพบนถนนนะ
ดูแล้ว10 กว่า10 กว่า10 กว่า
เฮียอะไรกูดู
ตายหนึ่ง
6 นาที3 นาที
ไม่ใช่หมายถึงละลูกบนไง
ทีมเขาไม่ชุบเพื่อนวะ
เอ๊ะล้มเหรอแล้วกูตาย
ปืน10 นาที
มีดีมพกมาหรือเปล่า
เอาโอ้ยเสียงไปไหน
ตายหนึ่งตายสองไอ้จ่อยให้สองแล้ว
เว้ยเขามีเทียร์หนึ่งเยอะปากหนึ่งเยอะ
เตะมาตี
มันไม่พอ
เตะมาตี
เอาเขียวเนี่ยผมเห็นเทียร์สองมาแล้วเทียร์สามมันก็มีเนี่ย
เฮ้ยอย่าบังเฮ้ยอย่ามั่วตายอีกเฮ้ย
เหมือนจะมาอุ้ย
ตายอีกไอ้จ่อยไอ้สาม
ไอ้เลตีอะไรเนี่ยสีน้ำเงินเขามาอยู่
ไอ้จอย
บนเนี่ย3 คนเนี่ย
แตกได้ไงอ่ะ
3 คนเอง
อุ้ย
เฮ้ยหัวโคตรแข็งอ่ะเอ้ย
ใช่ปะเนี่ย
ไอ้เล็ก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 มาร้านบนไอ้เล็ก
ได้พี่แต่ผมอยู่โพรวมนะแป๊บนึง
ร้านบนร้านบนมา
แข็งจัด
ขับรถโลเช่าไปด้วยได้ใช่ไหม
มาได้ครับน้อง
กูจอกวะกูได้ตีเมื่อไหร่
แล้วเดี๋ยวเขียวก็ตีกัน
ลงเมื่อไหร่เขาเล่นปั๊ม
ไอ้ จ่อยให้สี่อ่ะไอ้จ่อยให้สี่ลำกูเฉยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยน้องไอ้กูเอาให้สี่มึงลำกูทำไมอ่ะแต่กูใจให้หมดเลยอ่ะ
มาส่วนพี่
ไอ้เหี้ยกูเอาให้สี่ไอ้เหี้ยเพื่อนลำกูจังหวะไม่ได้เทรดกูตีให้แล้วไม่ต้องแทงเขาไม่ได้เทรดอันนั้นมาลำกูมั่วโอ้โหปีศาจดูแย่เลยกูตีให้สี่ไอ้เหี้ยลำกูเฉยกูกำลังเฟิงเลยเมื่อกี้
มาพี่เขาจะเล่นละดีเจอ่ะพี่จอยอยู่ป่ะพี่เขาหน่อย
น้องต้องถามด้วยว่าเล่นเลยไหมเพราะว่า
ไปบอกดิไปบอกดิไปบอกเลย
เปิดไม้ก่อนนะพี่แล้วค่อยเปลี่ยน
ดูดิไอ้เปิด
พี่แบ็คไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปมานี่
ไม่เล่นข้างบนนะเล่นข้างในนะ
มายึดฝั่งผมฝั่งเรามุมร้อยเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันเดินอย่างเงี้ย
เล่นไปยัง
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วพี่
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
คือร้านบนเลนเขียวถูกไหมผมเข้าใจถูกไหม
ก็รออยู่เนี่ย
ไม่เขาไม่ไปเล่นปั๊มกันเลยวะ
กำลังไปใกล้ละธนาคารใหญ่ละ
จุบเพื่อนหน่อย
เขียวตึงจัดอ่ะดี
พี่ช่วยหน่อยพี่ต้องกลัวพี่ต้องกลัวตรงนี้สองตัวพี่ตรงนี้เป็นตายสอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นค่อยเล่น
แล้วเขาจบแล้ว
ไป
พี่จอย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้จ่อยทั้งตีทั้งชุบไอ้จ่อยเอาหมด ไปก่อนละ เฮ้ย เอ้าไม่ควักอาวุธเหรอ
มีไม้ดำหนึ่ง
มึงไม่ควักอาวุธเหรอมึงไม่ควักอาวุธเหรอ
ไอ้ดีก็ไม่มี
ผมเองผมเองผมเอง ใจเย็นนะพี่หม่อง
มา
เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนเราไปเล่นกันตรงนู้นนะ ตายอีก ตายเฮ้ยโอ้โหไม่ยืนข้างบน ตาย ตายอีก ตายอีกมาดิเฮีย จ่อยเอาไอ้สามเฮียอะไรไอ้สัตว์บ้าแล้วสัตว์มาดิทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอ มึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์สวย เฮ้ยน้องดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยไข่ชุบ
ผมปิดให้
เอาเชื่อไม่บูดอ่ะ
ยืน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 หน่อยพี่
ถีบสิอย่าแย่งกันถีบอย่าแย่งกันโอ้ยเฮียถีบ
คนเดียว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 
ค่อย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 อย่าแย่งกัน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 ค่อยค่อย ขึ้นไปคนนึงขึ้นไปคนนึงถอยลงมา
ได้พี่
สวย ไปรอเขาเกิด
รอตัวเกิดได้รอตัวเกิดได้
เรายัดโต๊ะเกิดเลยพี่เรายัดโต๊ะเกิดเลย
เอ้ยเฮีย ขึ้นไปไล่หน่อย สวยน้อง ฮะ แล้วตรงนี้เฮียอะไรเนี่ย1-4แพ้เอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย1-4แพ้ฮัลโหล
มึงอะไรกันวะ
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห
หันกลับมาที่อะไรกันวะเนี่ย
เชี่ย ตาย โอ้ไอ้จ่อยเอาให้แล้วให้อีกแม่เอ้ย เกิดอีก ตายอีก ไอ้จ่อยเอาให้6-7ตัวไอ้เหี้ย
ตก
เวยสัตว์ เอาดิ
ถือมาถือมาถือมา เปียหน้าหลังผม
โอ้ย
ตายตาย
ไอ้จอยอะไปเป็น10ปั๊มนี้ไอ้เหี้ย เอ้ย เฮ้ยเอ้ยอาหาร เฮ้ยใครมีอาหารให้พี่อันปะพี่กำลังจะตาย อาหารอาหาร หลังแอนกูตีไป8-9 ตัวไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เสร็จเราจะได้พี่
พาดิรถบัส
ฮัลโหลภาพเกือบเปลี่ยน
เฮ้ยเราไม่มีกุญแจใช่ป่ะฮัลโหล เฮ้ยกุญแจ
งัดแล้วพี่งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว
พี่มุกพาเทต้าพาหน่อย
เฮ้ยหลพี่หลพี่
ไอ้สี่ตัวนี้
เฮ้ยมึงสี่ตัวบาทเหรอคนเดียวโดนเก็บสี่
โคตรโง่
โดนไม้
ไม้พี่มันไม้อะไร
บอกแล้วระวังไม้ระวัง
ไอ้แบ็ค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 กลับแล้วแบ็คแบ็คแบ็ค
ไอ้กันมาอะไรกันนะ
ไอ้เหี้ยเกือบเป็นตัวตลกไอ้เหี้ย
ไปไหนเนี่ยน้อง
แล้วพี่แล้วผมบักเลยอะ
อ่ะมันหมายถึงอะไรรถบัส
รถผมมันมี2 คันอะ
ก็เอาไปดิเอาไปได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกดไอ้นี่ไม่ได้เอดีหมด
มันเด้งเหรอ
ใช่
แล้วไปไหนพาวเหรอ
ไหนก็ได้พี่ใกล้
ๆไอ้เหี้ยก็ต้องพาวไปรถมึงบักไอ้สัตว์ ไอ้จ่อยเอาให้เป็น10ปาเมื่อกี้ตัดลงไฮไลท์เลยปาเมื่อกี้คือไอ้จ่อยแบบดิกจัด20 ตัว ก็มาเป็นกองทัพอะเอากูอยู่บอกแล้วไอ้เหี้ยกูลำเติ้ง
ลำเลยเหี้ย
ทุกคน ทั้งชุบทั้งเอาไว้หมดอะเอาไปลงไฮไลท์ด้วยนะ อย่าลืมทุกคนฝากด้วย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ